ก่อนที่จะจับวิญญาณคือความรู้สึก วิญญาณตัวนี้เขาถือเอาตัวความรู้สึกเป็นสำคัญ จับภาพกสิณให้มันทรงตัวเสียก่อน กสิณนี่ความจริงก็ไม่มีอะไรยากตอนนี้เราคล่องซะจนเกินที่จะคล่องแล้ว นึกภาพจับภาพกสิณได้ทรงตัว เมื่อภาพกสิณทรงตัวแล้วเราทำยังไงต่อไป ตอนนี้เราก็จับเอาวิญญาณจับเอาความรู้สึก ว่าจะความรู้สึกนี่มันไม่มีความหมาย ที่เรามีความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจก็จะความรู้สึกนี่เป็นสำคัญ เพราะมันชอบรับสัมผัสอากาศมาอากาศเย็นมากมันก็หนาวมันรู้สึกหนาวหนาวมันก็เป็นทุกข์ อากาศร้อนมากมันก็หนาวหนาวมันก็เป็นทุกข์ อาหารว่างไปไอ้เจ้าความรู้สึกนี่มันก็รู้สึกหิวมันก็ทุกข์ มันถ้าใช้เดินมากเกินไปไอ้เจ้าความรู้สึกมันก็มีความรู้สึกว่าเมื่อย หรือว่าปวด นั่งมากเกินไปก็ปวดก็เมื่อยนอนมากเกินไปก็ไม่ดี การรับสัมผัสจากเสียงจากชาวบ้านทำไมกระทบกระทั่งโสตประสาท ที่เป็นระดับไม่พอใจมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ รวมความมาวิญญาณนี้ไม่มีความหมาย เราไม่ต้องวิญญาณคือความรู้สึกจากสภาวะของขันธ์ห้าต่อไป ขอดับวิญญาณเสียให้หมด ทำตนเหมือนคนไม่มีความรู้สึกอะไร ตอนนี้ก็ของไม่ยาก <coughs> ทำเหมือนไม่มีความรู้สึกมาเสียหมดทำเป็นคนชาเย็นเป็นธรรมดาธรรมดา มันชามันเย็น มันชามันเย็นตอนไหน หมายความว่าอะไรจะมาก็ช่างหนาวมาก็ช่างร้อนมาก็ช่าง ไม่สนใจกับความหนาวความร้อนทั้งหมด ความจริงนี่มันก็ไม่ยาก เพราะอารมณ์จิตที่ทรงฌานสี่แต่อย่าลืมนะฌานตัวนี้กำลังยังมีความหนักอยู่จิตใจมันมัดแน่นทรงตัว ที่พูดอย่างนี้ก็ไว้เปรียบเทียบในขณะที่จิตเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า นี่ในว่าถึงเรื่องวิญญาณจะมีอาการชินแล้วก็มาว่าตัวสุดท้าย อย่าลืมนะว่าข้อที่สองข้อที่สามมันสลับกันอยู่นิด ความจริงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ถ้าจับฌานสี่ในกสิณได้ทรงตัวแล้วก็มาว่ากันตัวสุดท้ายเลยก็ยังได้ โตแล้วเรียนลัดง่ายๆเป็นของไม่ยาก เพราะฌานสี่มันเป็นเครื่องมือสำหรับเรา คล้ายกับมือเรากับเท้าที่มันติดอยู่กับตัว เราจะเดินไปทางไหนได้ทำงานอะไรก็ใช้ได้ตลอดเวลา นี่ต้องทำฌานสี่ในอารมณ์จิตของท่านให้มันเหมือนกับมือกับเท้าของเราที่มันทรงตัวอยู่ มาในตอนที่สี่ก็ว่าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ